จบม.ต้น และมีความสนใจทางด้านวงจรไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และอยากที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี ได้ทำการเปิดการสอนทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประกาศนียบัตรวิชาชีพ มีหลักสูตรเป็นระยะเวลา สาม ปีของภาคเรียน โดยในแต่ละภาคเรียนจะมีรายวิชาการสอนที่แตกต่างกันไปอย่างน่าสนใจ เช่น งานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น เขียนแบบเทคนิคเบื้องต้น อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของรายวิชาทั้งหมด การฝึกงานเพื่อหาประสบการณ์ เป็นระยะเวลา สอง เดือน ตามที่สถานประกอบการกำหนดให้ โดยนักศึกษาจะสามารถเลือกสถานที่ฝึกงานได้ ประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่ง เพื่อให้มีความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ในงานอาชีพสอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพ สอง เพื่อให้สามารถนำความรู้ ประสบการณ์ มาบูรณาการอาชีพอิสระ สาม เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานด้านอิเล็กทรอนิกส์ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หลักสูตรวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แบ่งเป็น สอง ปี สี่ ภาคเรียน ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หนึ่ง เพื่อให้สามารถประยุกต์ใช้ความรู้และเทคโนโลยีด้านอิเล็กทรอนิกส์ สอง เพื่อให้เข้าใจในหลักการและกระบวนการทำงานในกลุ่มงานพื้นฐานด้านอิเล็กทรอนิกส์ สาม เพื่อให้มีความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ ซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบวินัย เรียนจบแล้วทำงานอาชีพอะไรดี เรามีคำตอบ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า งานเขียนโปรแกรมควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์ งานออกแบบผลิตภัณฑ์ด้านอิเล็กทรอนิกส์ หากน้องๆพี่ๆคนไหนสนใจเรียนแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก วิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี ได้เลยค่ะ